นะคะ ไม่ใช่ไอติมชาเขียว
มันคือวาซาบินะครับ นี่ซีกหนึ่งเอามาละลายในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยเป็นน้ำจิ้มรองสำหรับ
เอ็นหอยนะเอ็นหอยจอบวาซาบินะครับ มา
ซาชิมิ
ซาชิมิจิ้มวาซาบินะฮะ มา ลุยครับ
เป็นเอ็นหอยที่ใหญ่มาก
มันนุ่ม
ตอนแรกนึกว่าหอยเชลล์เลยนะอันเนี้ย
นุ่มมาก ปลาดุกทะเลนะฮะเนื้อหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยโอ้โหขอบคุณมากครับ โอ้โหเวลากินนะฮะเอาตรงกลางมันออกกลางมันออกแบบนี้นี่คือปลาดุกทะเลนะฮะไซส์ใหญ่ๆเนื้อหนาๆนุ่มๆแบบนี้แบบ ฟินมากๆใช่
ถือเป็นดุกที่ไซส์ใหญ่จริงเอา โอ้โหพริก
ดุกทะเล เป็นดุกทะเลเคลือบฮาคินะฮะเคลือบพริกไว้แบบนี้
นี่น่าจะเกินช้อนเนาะ
มาครับลุยฮะ รักดุกทะเลมากอร่อยเนื้อมันหนาด้วยจริง
ไอ้ต้องซ้ำเหรอคะ
ใช่ฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
หมึกไข่สามรสครับเป็นหมึกไข่เอาไปทอดให้มันกรอบก่อนกรอบนอกแล้วในเป็นไข่แน่นๆอยู่แล้วราดสามรสแบบนี้ ลุยฮะ โอ้โห
เข้ากันดีไปหมด
สุดยอดมาก แถบนี้เขาจัดจ้านอยู่แล้ว โอ้โห นี่ขอเป่าอ่ะ
ชิมน้ำก่อนใช่ไหม
ดีมากวะดี
เริ่มกันเลยดีกว่า
ที่ร้าน ติดดินซีฟู้ดนะครับนี่ร้านนี้
หอยนางรมแน่นเวอร์
ใช่ เฮ้ยมันหมดเมนูสูตรขิดจริงๆอันนี้ ดูความยืดความเยิ้ม เวลากินใช่ไหมฮะวางบนนี้นะครับแล้วก็ซอสพริกนะฮะลงไปหนาๆแบบนี้เลย
กำลังร้อนอยู่นะคุณ
โอ้ยังร้อนอยู่ขอคนนิดนึงคนนิดนึงให้มันเย็นนิดนึงก่อนนะฮะขอหอยเพิ่มหน่อยสักตวง นี่ โอ้โหน่ากินมากว่าดี
แต่มันร้อนนะคะคุณ
มาลุยฮะ ดีมากหอมมากเลยโอ้โห
เขาให้หอยเยอะมากอ่ะ ดูสิทุกคน เยอะแยะไปหมด
ดูดี รสชาติละมุนมากกลมกล่อมมากแล้วก็แบบ ไม่มีกลิ่นคาวเลยหอมมากจริง
มาถึงนี่นะคะยำยำบ้าง
ยำสามไข่นะครับไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาริวกิวนะฮะสามไข่แบบนี้
แล้วเป็นมะม่วงใช่ไหม
มะม่วงยำมะม่วงสามไข่
ชอบเลย
ของโปรดก็ดีเลยดีสุดๆครับอย่างนี้
ชอบกินยำมะม่วง
มาลุยฮะ
ดีไหม
พริกมากกลมกล่อมไม่ติดหวานใช้ได้เลย
ไม่ อันนี้
หมึกไข่ทอดสามรสนะฮะอันนี้
น่าจะเผ็ดนะ
คิดว่าดีแน่นอน
น่าจะแดงขนาดนี้
ดูความแดง
หมึกไข่ก็จะหนึบหนับนะคะแล้วก็เผ็ด
ลุยฮะ โอ้โห
หนึบเลยหรือไงโอ้โหคืออะไร
กรอบนอกนุ่มในมีความเปรี้ยวความหวานความเค็มอยู่
อ๋อ ใช่เพราะทอดมันก็จะกรอบข้างนอกข้างในมันหนึบหนับอยู่
แล้วไข่ข้างในอ่ะเด้งมากเซ็ตตัวดีมากโอ้โห
จ้ะ แต่อันนี้อลังการอ่ะ อันนี้มีความอวบนะตักขึ้นมาให้ดูก่อนนะคะคุณ
ปลาดุกผัดฉ่าครับแบบนี้ เนื้อหนาๆแน่นๆเลย
เออเนื้อหนาดีจัง
มา
อันนั้นก้างนะคะคุณ
ครับทานกันครับ กินน้ำก้างถูกจุดแน่นอน ก้างออกก้างออกก้างออก นี่ฮะ นี่เนื้อปลาดุกนะครับมา ผัดชามันหอม herb หอมสมุนไพรหอมตะไคร้หอม
หอมเฮิร์บ
มะกรูดลุยครับ ปลาดุกเวลามันกินเนี่ยเนื้อมันหวานมันนุ่ม ฟิน น้ำหนานุ่มๆเลยหน่อย
หนาจริงอ่ะ
มาทุกแบบนี้ แล้วโชยุเจอวาซาบินะโอ้โหวันดีเอ้ยอย่างดือมา ลุยฮะ
แต่เอ็นหอยไม่ได้มีให้กินตลอดนะมันเป็นช่วงๆเนาะ
โอ้ขึ้นถ้ามรสุมเยอะจะไม่ค่อยมีฮะ
เดี๋ยวขอดูก่อนสิคะคุณ
นี่ฮะ ชิ้นหนาๆแบบนี้นะครับ เนื้อปลาดุก
นี่ อีกสักที
เวลากินนะฮะงัดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ตัดตรงหัวตรงท้ายออกที่มันจะมีก้างนี่แบบนี้ แตะออกนิดนึง แล้วก็ใส่ช้อนแบบนี้นะฮะ แล้วเวลากินก็เหมือนเดิมครับ
ต้องเติมเครื่องอ่ะ
ต้องเติมเพิร์ลงไปหน่อยนึงแบบนี้ ลุยครับ โอ้ ฟินมากเลย
เอามาถึงหม้อข้างๆคุณมันคือ
ต้มยำทะเลครับ
น้ำข้นนะ
น้ำข้นครับดูสีจัดจ้านมาก
อันนี้คือมีเนื้อปลา
มีปลา มีกุ้ง มีหมึกครับมี3อย่าง รสไปนี้แบบแซ่บแน่นอนบอกเขาว่าเอาแบบรสจัดๆชอบร้านนี้เพราะว่ามันไม่ติดหวานรสชาติตามสไตล์เราเลยจริงๆ
ใครไม่ติดหวานก็แนะนำร้านนี้
โอ้ยเผ็ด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 แซ่บเลย นี่ฮะ หมึกไปแบบนี้
เป็นแบบไหนคะ
ใส่ช้อนแบบนี้นะฮะเฮ้ยเป็นน้ำต้มยำที่แบบเจ้มจนมากว่าดีเอ้ย ฟินจริงๆใส่พริกเผาครับ
เขาน่าจะใส่พริกเผาด้วยไหม คิดว่ามันเลยเป็นน้ำข้นใช่ไหม
ลุยฮะ
จะก็มั่วซั่วไปหมด
ดีมาก คำนึงเนื้อปลา มาฮะ ลุยฮะ ติดดินซีฟู้ดนะครับมาตำได้โคตรเฉียบแซ่บทุกเมนูสดจริงๆอร่อยมากสุดยอดมากครับ เด็ด